ของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็มองในส่วนของตัว ราคาน้ำมันเนี่ยมีโอกาสที่จะแกว่งตัวขึ้นได้ต่อ แล้วก็น่าจะเข้าไปเก็งกำไรในฝั่งรองได้ต่อเนื่องนะคะ โดยทั้งนี้ได้รับแรงหนุนจากในส่วนของรายงานตัวเลขเศรษฐกิจจากจีนเมื่อสัปดาห์ก่อนที่ออกมาค่อนข้างสดใส แล้วก็ หนุนมุมมองในเรื่องของอุปสงค์น้ำมัน ของประเทศที่มีความต้องการใช้น้ำมันมากที่สุดในตอนนี้แล้วก็มีการนำเข้าน้ำมัน ชนะในส่วนของสหรัฐที่เคยเป็นผู้นำเข้าน้ำมันอันดับหนึ่งของโลกครั้งหนึ่ง โดยในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในสัปดาห์นี้เนี่ยก็ยังคงต้องตามดูต่อในเรื่องของตัวเลขภาคการผลิตจากจีนเองแล้วก็ภูมิภาคอื่นๆ โดยตลาดก็ค่อนข้างคาดหวังว่าตัวเลขจะออกมาค่อนข้างสดใสแล้วก็หนุนในเรื่องของการขยายตัวของอุปสงค์น้ำมัน นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของรายงานจากการปิโตรเลียมสหรัฐหรือว่า API ล่าสุดถึง ทิศทางของอุปสงค์น้ำมันในสหรัฐที่ปรับตัวพุ่งขึ้นกว่า 2.7% ในช่วงเดือนกันยายนเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน โดยได้แรงหนุนจากอุปสงค์ในภาคส่งออกแล้วก็จากการที่เศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น ก็มองว่าเป็นอีกปัจจัยที่เข้ามาเป็นแรงบวกต่อทิศทางของราคาน้ำมันในตลาดโลก โดยถ้ามองในส่วนของอุปสงค์ในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยก็เรายังมองว่าความต้องการใช้พลังงานในช่วงฤดูหนาวเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกปัจจัยที่เข้ามาหนุนในเรื่องของการขยายตัวของอุปสงค์ในช่วง 2-3 เดือนที่เหลือของปีนี้ นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของการอ่อนค่าของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเมื่อเทียบกับสกุลเงินสำคัญในตลาดโลก โดยได้รับแรงกดดันจาก การคาดการณ์ในเรื่องของเฟดว่าอาจจะชะลอการปรับลดมาตรการ QE ลง ไปจนถึงปีหน้า แล้วก็ล่าสุดเนี่ยในส่วนของความเห็นของประธานเฟดชิคาโกเองเนี่ยก็มองว่า ไม่น่าจะควบคุมในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากที่มีการปิดหน่วยงานของรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมา ก็ดูเหมือนว่าราคาน้ำมันดิบเบรนท์เองเนี่ยจะได้รับแรงหนุน จากหลายๆปัจจัยทำให้มองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นทดสอบระดับ 111 แล้วก็ 113 เหรียญได้ในสัปดาห์นี้ แม้ว่าระหว่างทางเองเนี่ยยังมองว่ามีความผันผวนของ ราคาอยู่บ้าง แต่ว่ายังไม่น่าจะหลุดระดับ 108 เหรียญ แล้วก็ส่งผลให้ในส่วนของ BRX 13 เนี่ยวันนี้มองแนวโน้มเบื้องต้นน่าจะขึ้นไปทดสอบระดับ 3,455 บาทได้ และถ้าผ่านไปก็มองแนวต้านถัดไปที่ระดับ 3,472 แล้วก็ 3,500 บาท ขณะที่ค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าลงเมื่อเทียบจากวันศุกร์ขึ้นมาแตะแถวๆระดับ 31.10 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐในช่วงเช้านี้ ยังแนะนำให้ถือสถานะลอง BRX 13 ต่อเนื่อง ได้แล้วก็ยังมองว่าสามารถเข้าไปเปิดลองใหม่โดยตัดขาดทุนทั้งหมด ถ้าหากว่าราคา BRX 13 เนี่ยปรับตัวลงหลุดระดับ 3,350 บาทลงไป ส่วน Safety Index Future วันนี้มองแนวโน้มน่าจะแกว่งตัวผันผวนอิงทางบวกได้ต่อ แล้วก็ มีลุ้นที่จะยืนเหนือระดับ 1,020 จุด ต้านถัดไปที่ระดับ 1,030 จุด ทั้งนี้เนี่ยยังได้รับแรงหนุนจาก Fund Flow ของนักลงทุนต่างชาติที่ไหลเข้ามาในตลาดหุ้น แล้วก็มองในเรื่องของแรงเก็งกำไรผลประกอบการไตรมาส 3 โดยเฉพาะในส่วนของ Real Sector เองหลังจากที่กลุ่มธนาคารพาณิชย์รายงานออกมาก็ดูเหมือนว่างบจะออกมาค่อนข้างสดใส แม้ว่ายังต้องเฝ้าระวังในเรื่องของปัจจัยทางด้านการเมืองภายในเอง โดยเฉพาะในส่วนของประเด็นเกี่ยวกับ การชุมนุมเพื่อต่อต้านในเรื่องของพรบนิรโทษกรรม ในส่วนของสถานะรอง S50Z13 เนี่ยให้รอรับรู้กำไรบางส่วนใกล้ระดับ 1,030 จุด แล้วก็สามารถหาจังหวะเข้าเปิดสถานะรองใหม่ได้ โดยวางจุดตัดขาดทุนไว้ที่ระดับ 1,005 จุด ขณะที่ ในส่วนของการป้องกันความเสี่ยงระยะสัปดาห์เนี่ยมองว่าถ้าหลุดระดับ 990 จุดก็ให้ปิดสถานะตัดขาดทุนออกไป ส่วน Gold Future วันนี้มองแนวโน้มก็ยังน่าจะมีลุ้นยืนเหนือระดับ 19,500 บาทได้ หลังจากที่ มองในเรื่องของเฟดน่าจะ เห็นการคงมาตรการ QE ต่อไป ก็ดูเหมือนจะเป็นแรงหนุนที่ทำให้ดาวไซด์ของตัวราคาทองคำเนี่ยอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัด แล้วก็ถ้าดูในส่วนของ ค่าความผันผวนของ ออปชันทองคำในตลาดสหรัฐเองที่ลดลง กว่า 17% เมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อน แล้วก็เป็นการลดลงต่อเนื่องในระหว่างสัปดาห์เองเนี่ย แล้วก็มองว่า ทำให้นักลงทุนยังคงค่อนข้างคาดหวังต่อการฟื้นตัวของราคาทองคำในช่วงนี้ ขณะที่ยังคงต้องติดตามในส่วนของตัวเลขจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐในคืนวันพรุ่งนี้ มีคาดการณ์ว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรในเดือนกันยาจะปรับตัวเพิ่มขึ้นราว 180,000 ตำแหน่ง ขณะที่ตัวเลขอัตราการว่างงานเนี่ยมองว่าจะทรงตัวอยู่ที่ระดับ 7.3% ยังลุ้นให้ในส่วนของราคาทองคำดีดตัวขึ้นทดสอบระดับ 1,320 แล้วก็ 1,345 เหรียญได้ต่อไป แนะนำให้ถือสถานะรอง GFV 13 ต่อโดยตัดขาดทุนที่ระดับ 19,350 บาท ส่วน USD Future วันนี้มองแนวโน้มน่าจะแข็งค่าในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดแถวระดับ 31.20 บาท โดยมองว่าอานิสงส์จากการที่ตลาด คาดการณ์ว่าเฟดจะชะลอ มาตรการลด QE ลง แล้วก็ในส่วนของการกลับมาซื้อบอนด์อย่างมีนัยสำคัญของนักลงทุนต่างชาติ เมื่อวันศุกร์กว่า 30,000 ล้านบาท ก็มองว่าในส่วนของสถานะ short USDV 13 เนี่ยน่าจะปิดสถานะแล้วกำไรไปที่ระดับ 31.20 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐได้ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ